ผัดพริกแกงไก่หน่อไม้ นะ นี่ไก่ล้างเลยนะ ไม่ต้องใส่นี่เลย รวนไก่ไปเลย ระหว่างรวนก็ ใส่ใบมะกรูดหน่อยไม่ต้องฉีกหรอกใส่ไปอย่างเงี้ย นี่ ระหว่างรวนไก่นะใส่อย่างเงี้ย นะครับ รวดได้ทีเลยพี่น้อง <coughs> ขาดก็ได้ก็ นี่ พริกแกงนะปะ ไม่ต้องใส่หลายมันเผ็ด อย่าไปใส่เยอะรู้ว่ามันเผ็ดอย่าไปใส่เยอะ กะทิหัวกะทิราดลงไป หัวกะทิราดลงไปเลย ช้อนน้ำตาลไปสัก ช้อนหนึ่งตัดความเปรี้ยวของ ไอ้ ผงชูรสสักปลายช้อน ผงปรุงรสสัก ช้อนครึ่ง ซีอิ๊วขาวสัก3 หยด น้ำปลาไม่ต้อง น้ำมันหอยสักหน่อยนึง นะครับ ช่วงเวลานี่ก็รอ นะ ที่แล้วแล้วพี่น้องนะ หน่อไม้ดองใส่เข้าไป หน่อไม้ดองเปรี้ยวนะ ล้างก่อนนะเพราะงั้นเปรี้ยวปิดเลย คน ขันเขาใส่พริกแกงหลายพริกแกงเยอะแล้วมันจะเผ็ด ใส่พอดีพอดี ปิดฝารอหน่อไม้สุก ใช้ได้ ปิดฝาละรอ สำหรับผัดก็ได้ที่แล้วใส่เข้าไปเลย โหระพาใบมะกรูด นี่เรียบร้อย ปิดแก๊ส นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ มันจะไม่เผ็ดนะ พอดีพอดี